ทำแบบไม่ต้องทำ
โอ้หนอตัวเราอยู่ที่ไหนนะ ไม่ต้องไปหาตัวเราที่สิ่งอื่น ให้หาตัวเราที่เรานี่แหละ เมื่อหาตัวเราที่ตัวเราแล้ว ก็จะพบความไม่มีตัวในตัวเรา ไม่ใช่เราไม่มีตัว มีตัวแต่ไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นความมีความเป็นที่ไม่ใช่ หรือถ้าจะว่าใช่ มันก็เป็นความใช่ที่ไม่ใช่ เชิญเถิดท่านทั้งหลาย มาพิสูจน์สัจธรรมข้อนี้กันได้แล้ว เพราะที่ผ่านมาเราอยู่กับความเป็นที่เป็น ความใช่ที่ใช่ ความมีที่มีมาตลอด แต่สภาพความเป็นที่ไม่เป็น ความใช่ที่ไม่ใช่ ความมีที่ไม่มี เหล่านี้ที่พวกเรายังไม่ค่อยคุ้นเคยกันในปัจจุบัน แต่สำหรับบางท่านอาจเคยคุ้นมาแล้วในอดีตอันไม่ยาวนาน ก็เพียงมาทำความเคยคุ้น ให้เป็นความคุ้นเคยในปัจจุบัน เมื่อความเคยคุ้นมาเจอกับความคุ้นเคย อดีตบวกปัจจุบัน เกื้อหนุนกันก็จะได้ทำ ทุกท่านทำได้อยู่แล้ว แต่อย่าไปทำ อ้าว ไม่ให้ทำ แล้วจะให้ทำอย่างไร คำตอบก็คือ ทำแบบไม่ต้องทำไง ถ้าทำแบบต้องทำ ก็จะเข้าไม่ถึงธรรม โลกุตระ ใช้การไม่กระทำ เป็นการกระทำ เป็นการกระทำที่ไม่มีผู้ทำการในการกระทำ ทำจริงๆ ไม่ใช่ได้จากการกระทำ ถ้าทำได้หรือได้จากการทำ ทุกคนก็ได้ทำกันหมดแล้ว แต่ได้เฉพาะผู้ไม่ทำ โอ้ ผู้ไม่ทำจึงได้ทำ หลายคนได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นนักปฏิบัติธรรม แต่ก็ยังไม่บรรลุธรรมสักที เป็นเพราะเหตุอันใดหนอ สิ่งนี้นับว่าเป็นความลับสุดยอดของการปฏิบัติธรรม แต่เป็นความลับที่เปิดเผยที่สุดในโลก เปิดเผยจนมองไม่เห็น พอนวลจันทร์